พณท่านนายวาหานคาชาทุรยัน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาร์เมเนีย กรุงเยเรวาน ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอาร์เมเนีย ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดี เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และประสบความสุขสวัสดี ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ และประชาชนชาวอาร์เมเนีย ความสัมพันธ์ฉันมิตรอันดีที่มีอยู่ระหว่างประเทศของเราทั้งสอง ได้เจริญงอกงามเป็นที่น่าพอใจยิ่ง ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความมุ่งมั่นร่วมกันประเทศไทยและสาธารณรัฐอาร์เมเนียจะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพื่อเสริมสร้างเสริมสัมพันธไมตรี และความร่วมมือของทั้งสองฝ่าย ให้ทวีเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พณท่านดรกีออสเวลา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมอลตา กรุงวาเลตา ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐมอลตา ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ และประชาชนชาวมอลตาประเทศไทยและสาธารณรัฐมอลตามีความสัมพันธ์ฉันมิตรอันเข้มแข็งมาเป็นเวลาช้านาน ด้วยความเข้าใจอันดีและความเคารพยกย่องต่อกัน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าการที่ประเทศทั้งสองยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดต่อไป ทั้งในระดับทวิภาคี และในบริบทของความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนและสหภาพยุโรป สัมพันธไมตรีและความร่วมมือระหว่างประเทศของเราทั้งสอง จะพัฒนาและกระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศ และประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการทหารพันดี กองพันทหารช่างที่ สิบห้า กองพลทหารราบที่ สิบห้า ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทย อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ทรงเปิดศูนย์ผลิตพันธุ์ไก่เบตงพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนภาคใต้ตอนล่าง ซึ่งพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดตั้งขึ้น ภายในค่ายสมเด็จพระสุริโยไทย แล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีพื้นที่ สิบ ไร่เป็นพื้นที่ปศุสัตว์ หนึ่งจุดห้า ไร่ พื้นที่การเกษตร แปด ไร่ และพื้นที่ประมง ศูนย์จุดห้า ไร่ กองทัพภาคที่ สี่ เริ่มดำเนินโครงการทหารพันดี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้รับอนุมัติจากกองทัพบกให้ดำเนินการเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบ ค่าย ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยกองพลทหารราบที่ สิบห้า น้อมนำพระราชดำริในการพัฒนาองค์ความรู้ของกำลังพลด้านเกษตรกรรม การขยายพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ และแจกจ่ายให้แก่ประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ขยายผลสู่โครงการชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ยี่สิบเจ็ด โรงเรียน ในจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จัดทำแปลงเกษตรกรรม ปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงไก่พันไข่ และสนับสนุนเมล็ดพันธุ์พระราชทาน เพื่อใช้ในโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังโรงฟักไข่และโรงอนุบาลไก่ พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองอธิบดีกรมปศุสัตว์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายตู้ฟักไข่เศรษฐกิจขนาด ห้าร้อย ฟอง ซึ่งศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์นครสวรรค์คิดค้นขึ้น เนื่องจากมีอัตราการฟักไข่สูงขึ้นจากตู้ฟักไข่แบบเดิมจากร้อยละหกสิบเป็นร้อยละแปดสิบห้า ตู้เกิดเป็ดไก่ขนาด ห้าร้อย ฟอง เพิ่มประสิทธิภาพการฟักไข่ ควบคุมและป้องกันเชื้อโรค เมื่อใช้ตู้ฟักและตู้เกิดร่วมกัน รวมทั้งสามารถประดิษฐ์ขึ้นเองจากวัสดุและอุปกรณ์ในประเทศ เครื่องกกลูกไก่ลูกเป็ดอินฟราเรดขนาด ห้าร้อย ตัวพร้อมโครงกก พันธุ์ไก่เบตงเป็นพ่อพันธุ์อายุ สิบหก สัปดาห์ สอง ตัว แม่พันธุ์อายุ สิบหก สัปดาห์ สิบ ตัว และลูกไก่คละเพศอายุ หนึ่ง สัปดาห์ สองร้อย ตัว ศูนย์ผลิตพันธุ์ไก่เบตงพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนภาคใต้ตอนล่าง ได้รับพันธุ์ไก่จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาส โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อำเภอเบตงจังหวัดยะลา และฟาร์มบ่อน้ำร้อนเบตงของนายธนรัตน์รัศมีพิไล ปัจจุบันมีไก่เบตง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ตัว เป็นพ่อพันธุ์ สามสิบ ตัว และแม่พันธุ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว มีโรงฟักไข่และโรงอนุบาลไก่แรกเกิดถึง หนึ่ง เดือน โรงเรือนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบบปิด โรงเรือนไก่ทดแทน โรงเรือนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบบปล่อยลาน โรงเรือนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบบปล่อยอิสระ รวมทั้งโรงเก็บและผลิตอาหารไก่ โดยเก็บไข่วันละ สาม ครั้ง เก็บในห้องปรับอากาศที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และนำไข่เข้าตู้ฟักทุกวันพุธ ให้อาหารไก่วันละสองมื้อ โดยผลิตอาหารด้วยวัตถุดิบในพื้นที่ ผสมอาหารข้นด้วยมือ อัดเม็ดอาหารเพื่อให้ไก่กินอาหารได้มากขึ้น รวมทั้งปลูกหญ้าเป็นอาหารเสริมเพื่อเพิ่มวิตามิน ช่วยคลายเครียดและเสริมโปรตีน ได้แก่ หญ้าใบมันสยาม หญ้ารูซี่ หญ้าหวายอิสราเอล หญ้าเนเปียปากช่อง และฟ้าทลายโจรให้กินป้องกันหวัด นอกจากนี้มีแปลงผักปลอดภัยอาทิมะเขือเปราะเจ้าพระยา แตงกวา ถั่วฝักยาว กะเพราแดง และพริกขี้หนูหัวเรือ โดยได้ช่วยปลูกผักปลอดภัยสองโรงเรียนในอำเภอหนองจิกและอำเภอโคกโพ รวมทั้งขยายผลโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ไปยังชุมชนตำบลปากล่ออำเภอโคกโพ และชุมชนตำบลบางเขาอำเภอหนองจิก โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนา โดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริร่วมกับกองทัพบก จัดตั้งโครงการทหารพันธุ์ดีขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อให้ทหารเกณฑ์ที่สนใจด้านการเกษตร ได้เรียนรู้ขั้นตอนและกระบวนการปลูกผักปลอดภัย ละเว้นการใช้สารเคมี เมื่อปลดประจำการได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์เพื่อนำกลับไปปลูกที่บ้าน ให้มีผักปลอดภัยบริโภค และนำประสบการณ์ที่ได้รับไปประกอบอาชีพเกษตรกรรม นอกจากนี้ได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักให้ทหารปลดประจำการ กลับไปชักชวนเพื่อนบ้านปลูกผักอีกคนละสิบครัวเรือน เป็นการขยายความรู้สู่ชุมชนท้องถิ่น สร้างความสามัคคีในชุมชน โอกาสนี้พระราชทานพันธุ์ไก่เบตง สองร้อย ตัว แก่ราษฎรครอบครัวละ สี่ ตัว เป็นเพศผู้หนึ่งตัวและเพศเมีย สาม ตัว ผ่านตัวแทนราษฎร สองคน แล้วมีพระราชดำรัสแก่ผู้ปฏิบัติงาน แม้ว่าโครงการทหารพันธุ์ดีจะดำเนินงานโดยทหาร ซึ่งมีหน้าที่รักษาความมั่นคงของประเทศแล้ว ยังต้องช่วยรักษาความมั่นคงทางอาหารด้วย
คือจริงๆแล้วทหารมีหน้าที่รักษาความมั่นคงรักษาความ ปลอดภัย แต่ว่าปลอดภัยหรือความมั่นคงก็มีหลายอย่างทำสมัยนี้ที่พูดกันมากมายคือความมั่นคงทางอาหารที่เมืองไทยเราอาจจะไม่ เห็นชัดนักเพราะว่าถึงแม้จะ มีน้ำท่วมฝนแล้งบ้าง แต่ถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆเขาแล้วเรานับกว่าว่าดีกว่ามาก ความอดอยากก็จะน้อยกว่าหลายๆแห่ง นอกคือนอกจากจะจะช่วยประเทศแล้วการที่อาจจะมี คนอื่นมา มาดูงาน ก็จะทำให้ เขาจะได้ความรู้แล้วก็ สามารถเอาไปทำเพื่อ ให้ช่วย พลโลกให้ อยู่ให้ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอันนี้ก็ถ้าคนคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คนก็ จะมั่นคงมีความรักสามัคคีกันรู้จักกันช่วยเหลือกันข้างในก็ สร้างความ มั่นคงแล้วก็เป็นการความ ปลอดภัยของ ประเทศชาติชุมชนสังคมเพื่อไปจะถึง ทั่วโลกด้วยไม่ต้องคิดเรื่องอื่นคิดคิดเรื่องดีๆอย่างนี้
เวลา สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารศูนย์แสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสซึ่งตั้งขึ้นเพื่อรองรับผลผลิตทางการเกษตรตลอดจนเป็นศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้าที่ครบวงจรรวมทั้งเป็นที่ศึกษาเรียนรู้ให้เกษตรกรจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ผลิตโดยส่วนงานต่างๆของศูนย์อาทิสบู่กลีเซอรีนจากกลุ่มงานพัฒนาที่ดินผ้าทอผลิตภัณฑ์จากกระจูดและหญ้าแฝกจากกลุ่มงานส่งเสริมอุตสาหกรรมพิมเสนน้ำยาหม่องจากกลุ่มงานโรคติดต่อสบู่นมแพะจากกลุ่มงานปศุสัตว์เห็ดลิ้นจืออบแห้งจากกลุ่มงานวิชาการเกษตรรวมทั้งผลิตภัณฑ์จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้และศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอาทิกระเป๋าไหมญี่ปุ่นชาผักเชียงดาน้ำพริกปูม้านอกจากนี้ยังจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองที่ได้รับความสนใจอาทิผักสลัดผักไฮโดรโปนิกส์ข้าวโพดหวานมะพร้าวน้ำหอมไข่ไก่น้ำลูกหม่อนและผลไม้ตามฤดูกาลมีการวางแผนการผลิตเพื่อให้สามารถส่งผลผลิตออกจำหน่ายได้ทุกวันรวมถึงพืชผักและสินค้าแปรรูปอาทิขนมดอกจอกกล้วยฉาบน้ำนมข้าวโพดส้มแขกแช่อิ่มจากโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองรับผิดชอบจำนวนเจ็ดฟาร์มทั้งยังมีส่วนจำหน่ายกาแฟและเครื่องดื่มโดยระยะแรกจะซื้อเมล็ดพันธุ์กาแฟ จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายเป็นวัตถุดิบหลัก ซึ่งได้วางแผนการนำเมล็ดพันธุ์กาแฟจากโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริมาใช้เป็นวัตถุดิบต่อไป นอกจากนี้ยังมีสินค้าโอท็อปของจังหวัดนราธิวาส อาทิ กลุ่มผ้าบาติก กลุ่มผลิตภัณฑ์กระจูดบ้านทอน และบ้านพรุกาบแดง กลุ่มทอผ้าบ้านต่อหลัง บ้านใส่ขาว และกลุ่มทำนาบ้านต่อหลัง กลุ่มน้ำพริก กลุ่มปลากุเลาเค็มอำเภอตากใบ เพื่อสร้างตลาดสร้างรายได้แก่ประชาชนอย่างต่อเนื่องยั่งยืน สนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสาน รักษาและต่อยอด เพื่อความอยู่ดีมีสุขของราษฎร
เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังท่าอากาศยานกองบัญชาการกองทัพอากาศดอนเมือง เพื่อประทับเครื่องบินที่นั่ง ซึ่งกองทัพอากาศจัดถวาย เที่ยวบินพิเศษที่ อาร์ ที เอ เอฟ สองหกศูนย์ เสด็จไปยังท่าอากาศยานนานาชาติเซียวซาน นครหางโจว มณฑลเจ้อเจียง สาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อส่งเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ซึ่งนครหางโจวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในฐานะทรงเป็นนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย จะทรงลงแข่งขันกีฬาขี่ม้า ประเภทศิลปะการบังคับม้า หรือเดรสซาร์ทั้งประเภททีมและประเภทบุคคล ซึ่งในปีนี้สมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทย ได้คัดเลือกนักกีฬาเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันอีก แปด คน ลงแข่งขันใน สาม ประเภท ประกอบด้วยประเภทศิลปะการบังคับม้า ประเภทอีเวนติ้ง และประเภทกระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสามนาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติเซียวซาน นครหางโจว มณฑลเจ้อเจียง สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมีนายอรรถยุทธศรีสมุทร เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง นางสาวปรีณัฐอภิรัตน์ กงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ นายธนาชัยประสิทธิ์ หัวหน้าคณะนักกีฬาไทย รองผู้บัญชาการศูนย์การบริหารฝ่ายพิธีการทูต คณะกรรมการเอเชียนเกม รองผู้อำนวยการสำนักงานการต่างประเทศนครหางโจว และรองผู้บัญชาการศูนย์การบริหารฝ่ายพิธีการทูต คณะกรรมการเอเชียนเกมเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์ที่นั่งเสด็จไปยังโรงแรมจุนเย่ เขตถงหลู ซึ่งเป็นโรงแรมที่ประทับ เมื่อเสด็จถึงมีนางกมลทิพย์ศรีสมุทร ภริยาเอกอัครราชทูต พันเอกประไทยชงสกุล ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทหารบก นาวาเอกกรจักรยศสาร ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ นาวาอากาศเอกชนวีกลิ่นมาลี ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ นายสุรเชษฐ์บุญทินันท์ รองกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ ผู้แทนการกีฬาแห่งประเทศไทย ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง และสถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ พร้อมด้วยผู้แทนโรงแรมเฝ้ารับเสด็จ โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา จะส่งฝึกซ้อม และส่งเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาขี่ม้า ประเภทศิลปะการบังคับม้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาขี่ม้าถงหลู นครหังโจว มณฑลเจ้อเจียง สาธารณรัฐประชาชนจีน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยทักษิณประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอเปรมดนตรีมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโดยสภามหาวิทยาลัยมีมติถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปะการออกแบบประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ ห้า คน จากนั้นผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกโทและตรีรวม สี่พันห้าร้อยเก้าสิบแปด คน มหาวิทยาลัยทักษิณจัดอยู่ในมหาวิทยาลัยกลุ่มที่สองการพัฒนาเทคโนโลยีและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมมุ่งเน้นผลงานวิจัยที่ตอบโจทย์การพัฒนาเชิงพื้นที่เพิ่มขีดความสามารถแข่งขันของประเทศนำไปสู่การใช้ประโยชน์และต่อยอดเชิงพาณิชย์เพื่อสร้างมูลค่าขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศไปสู่การแข่งขันระดับนานาชาติโดยดำเนินงานผ่านโครงการต่างๆอาทิโครงการเพิ่มสมรรถนะและระบบนิเวศสนับสนุนด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่การใช้ประโยชน์และขับเคลื่อนธุรกิจนวัตกรรมโดยใช้วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำในจังหวัดพัทลุงนอกจากนี้ได้ขับเคลื่อนเกษตรแปลงใหญ่และอนุรักษ์พันธุกรรมพืชท้องถิ่นพืชเศรษฐกิจปลูกดาหลาส้มจุกและมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์แท้เพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่และโครงการพิเศษที่มหาวิทยาลัยอยู่ระหว่างดำเนินการคือศูนย์แพทย์เฉพาะทางเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ
ที่ศาลาสาไทยสมาคมพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษและเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง โดยมีผู้เข้ารับมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติ ลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษจำนวน สิบห้า คน และเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่งจำนวน สี่ร้อยสิบเจ็ด คน เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติ ลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษ มีไว้สำหรับพระราชทานแก่ผู้ที่ได้รับพระราชทาน เหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่ง และได้มีอุปการะคุณช่วยเหลือกิจการลูกเสืออย่างต่อเนื่องมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี นับแต่วันที่ได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่ง ส่วนเหรียญลูกเสือสดุดีเป็นเหรียญสำหรับพระราชทาน เป็นบำเหน็จความชอบในราชการสำหรับพระราชทานแก่ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ผู้ตรวจการลูกเสือ กรรมการลูกเสือ เจ้าหน้าที่ลูกเสือ และบุคคลอื่น ที่มีอุปการะคุณต่อการลูกเสือ ทั้งนี้มีผู้ได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน และชั้นที่สาม จำนวน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน
ที่พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระพุทธเมตตาธรรมาภิบาล ซึ่งศาลแรงงานภาคแปดจัดสร้างขึ้น เพื่อเชิญไปประดิษฐาน ณ หอพระประจำศาลแรงงานภาคแปดแห่งใหม่ ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เพื่อทดแทนอาคารที่ทำการเดิม ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติ และเพื่อมอบแก่หน่วยงานสมาชิกศาลยุติธรรม เพื่อสักการะบูชาเป็นสวัสดิมงคล ในการนี้เสด็จออกไพทีหน้าพระอุโบสถ ทรงจารมงคลอักขระบนแผ่นโลหะทอง นาคเงิน ทรงอธิษฐานจิต แล้วทรงหย่อนแผ่นทองคำลงในแบบ ซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ถวายนามพระพุทธรูปว่า พระพุทธเมตตาธรรมาภิบาล พร้อมประทานพระบรมสารีริกธาตุเพื่อบรรจุในพระเกศมาลา อีกทั้งประทานพระอนุญาตให้เชิญอักษรพระนามออปประดิษฐานที่ผ้าทิพย์ด้วย
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นโดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ดำเนินโครงการพัฒนาท้องถิ่นทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษาตามบทบาทหน้าที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏรวม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ โครงการในพื้นที่ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด หมู่บ้านของจังหวัดนครสวรรค์และอุทัยธานีพร้อมติดตามการบริหารจัดการเพื่อขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นจากคณบดีคณะต่างๆและรับฟังการนำเสนอผลงานกิจกรรมการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมที่นอกจากจะได้ผลลัพธ์ที่เป็นนวัตกรรมเพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนแล้วยังเป็นการมุ่งเน้นประสบการณ์ชีวิตที่ผูกพันกับท้องถิ่นมีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมี soft skill แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผู้ประกอบการต้องการและลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยที่ตำบลตาคลีอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์อาทิโครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่ University as Marketplace โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต และยกระดับเศรษฐกิจฐานราก โครงการส่งเสริมความรัก ความสามัคคี ความเข้าใจในสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น ภายใต้พื้นฐานของสังคมประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โครงการศูนย์การเรียนรู้เพื่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน สำหรับการบริหารจัดการทรัพยากรชุมชน และโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาให้กับโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่
ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลยางสาวอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน สี่ร้อยหกสิบสาม ชุดโดยมีนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายอำเภอหล่มเก่า นายอำเภอวิเชียรบุรีนายอำเภอหนองไผ่หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนที่ได้รับผลกระทบร่วมในพิธี โอกาสนี้ได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวให้ผู้ประสบอุทกภัยได้รับทราบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอวิเชียรบุรีจำนวนห้าชุดอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมามีพื้นที่ได้รับผลกระทบ สาม อำเภอได้แก่อำเภอหล่มเก่าอำเภอวิเชียรบุรีและอำเภอหนองไผ่ประชาชนได้รับความเดือดร้อน สี่ร้อย ครัวเรือนเบื้องต้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐเอกชนได้เข้าไปให้การช่วยเหลือด้านการดำรงชีพและซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายแล้ว